ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพบกับข้าวต้มมัด Channel วันนี้เรามาเยี่ยมตังฟูนะทุกคนแต่ว่าจะใส่หมวกกันน็อกได้ยินเสียงแล้วดูถ้าใส่หมวกกันน็อกตังฟูจะจำป๊าป๊าได้ไหมเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยไป ไปไปมานี่มา แอมไปไหนแอมไปไหน เอามานี่ก่อนเอาคิดถึงป๊าป๊าคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยอืม คิดถึงจังเลย อืมครับโอ้โห คิดถึงป๊าป๊าอะไร ชุบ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  โอ๊ย โอ๊ยน้ำลายนะน้ำลายนะเป็นฟองเป็นฟองเลยจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ ครับครับ ครับ ครับครับดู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  เด็กดีใจเด็กดีใจป๊าป๊ามาหาเด็กดีใจ โอ้ยโอ้ย โอ้ยครับ โอ้หนูคิดถึงป๊าป๊ามากเลยเหรอลูก หนูคิดถึงป๊าป๊ามากเลยเหรอครับคิดถึงป๊าป๊ามากเลยเหรอคิดถึงป๊าป๊ามากเลยเหรอคิดถึงเลยเหรอ โตแล้วโอ้ตัวเป็นหนุ่มแล้วตัวเป็นหนุ่มแล้วมากอดกันกับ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 กุ๊บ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 กับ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  เอามากอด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  ครับ คิดถึงคิดถึงครับเออเออเออ อืม อืม คิดถึงคิดถึงคิดถึงจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนก่อน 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 ชื่นใจจังเลยชื่นใจจังเลย เด็กงอแงเด็กงอแง อาทิตย์คิดถึงป๊าป๊า อาทิตย์คิดถึงป๊าป๊าคิดถึงด้วยโอ๊ยโอ๊ย อืมอืมอืมโตละโตเป็นหนุ่มละไงดูเดี๋ยวสวัสดีครับผมโน่นลูกดูดูเออเออ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม อืมกอดกอดกอดอืม ครับ อืม โอ้ยอซออซออซอ ครับ อืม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  อืม โอ้ยคิดถึงมากเหรอลูก อืม อืมดื้อฝุดฝุดดื้อฝุดฝุดฟันก็คม อืม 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 อืมเสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน อืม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 เออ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  เออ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  อันเฉาอันเฉาอันเฉา ไอ้เมาเว้ยเมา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  เออ เอออาเนี่ยคิดถึงอาขี้คอรอป้าป้าเว้ยขี้คออะไรอะไร อะไรอะไรจะไง ฟันคมฟันคมเกี้ยงนี้จากมันก่อน ไปแล้วนี่ก่อน ไปน้ำไปน้ำไปน้ำ ไปน้ำมาไปน้ำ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  เออเออเออ ฟูป้าเจ็บลูก ไปน้ำไปน้ำไปน้ำมันขึ้นได้ไหมอ๋อ เออ ไปน้ำมักลาไปน้ำมักลาไปน้ำ ฮะ เฮ้ยอ่ะขึ้นมาได้ไหมอันนี้หาปลามา ไปเร็วอึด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 นิดเดียวโอ้ ขึ้นได้ด้วยเก่งจังเลย เก่งจังเลยครับหืม หืมไอเด็กดื้อ ใครดื้อยกมือขึ้นลูกหืม ไหนใครดื้อ เออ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  ดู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  อะดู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 คิดถึงจังเลย ครับคิดถึงครับลูก อืมเดี๋ยวบ้านเสร็จรับไปเนาะเนาะ อืม ครับ อืม โอ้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 กัดแรงป้าเจ็บลูก เจ็บครับเออเออเออ อืมอืมอืม อะจิ้วจิ้วจิ้วอะจิ้วจิ้วจิ้วอะจิ้ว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 อะจิ้ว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 ตึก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  ตึกตึกเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าจ่อเบิ่งว่าเดี๋ยวว่าจ่อเบิ่งว่า ฮะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า แอมไปใช้แอมไปใช้ไปใช้ ทาเนี้ยทาเนี้ยทาเนี้ย ฟูมาพี่ลูกกันแล้ว เอามาเด้อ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  โอ้โห ฮึบเอ้าโห กระโดดขึ้นก็ได้ เก่งจังเลยฮึบฮึบฮึบ ฮึ ครับ ครับ ให้คิดถึงให้ที่ห้าบักลาว่าบักลารอปะ ให้ไปที่ห้าบักลาปะนอ ว่าบักลาปะนอ หืม ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้อย่ากัดป้าแรงสิลูกมันเจ็บนะหืม โอ้เจ็บจังเลย หืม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 อ่ะจิ้งจุงตุ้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 ง วันนี้จังวันนี้จังกัน ไปเร็วไป ไปน้ำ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  มาลาไปน้ำมาลาไปน้ำ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ นะลืมกดไลค์กดแชร์ให้บักให้บักลายนะครับเด้อพี่น้องเด้อเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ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  อืมอืมอืม อืม ดูดูดูนะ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  ฮะฮะฮะ ฮะฮะ ฮะเราแป้มารับไปอยู่ด้วยนะคะเราบ้านเสร็จนะลูกเนาะ เราบ้านเสร็จนะลูกเนาะ